สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็เก็บตกอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปวัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวกันนะครับ คลิปต่อไปก็จะไปวัดใหม่ละนะครับ ก็จะเข้าในเมืองแล้วนะครับ ก็เดินทางกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ครับทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงวัด บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวแล้วนะครับ วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ พาเพื่อนๆชม บรรยากาศรอบวิหารก่อนเลยนะครับ ตามประวัตินะครับครูบากึ่งม้านะครับได้ ธุดงค์นะครับ มาจากพม่านะครับ มาพบวัดร้างแห่งนี้นะครับ จึงได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2394 นะครับทุกคน หน้าพระวิหารนะครับมีท้าวกุมพันธ์และท้าวเวสสุวรรณนะครับทุกคน พาเพื่อนๆเข้ามาชมภายในวิหารกันครับ ตามตำนานพระเจ้าตาเขียวนะครับ กล่าวถึงพระอินทร์2ครั้งนะครับ ครั้งแรกคือพระอินทร์นะครับ ทูลขอเส้นเกศาจาก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และพระอินทร์ได้นำพระเส้นเกศามาฝังไว้ใต้อุโมงค์บริเวณนี้ พระอินทร์นะครับ ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งในยุคของพระนางจามเทวีนะครับ เมื่อพระนางจามเทวีทราบว่าใต้อุโมงค์นะครับ มีเกศาธาตุจึงโปรดให้สร้างพระพุทธรูป เพื่อบรรจุพระเกศาธาตุนะครับ พระอินทร์นะครับจึงได้แปลงกายเป็นชีปะขาวนะครับ ตามมรกตมณีนิลนะครับ2ลูกมาแกะถวายเป็นพระเนตรขององค์พระพุทธรูป ส่วนนักวิชาการนะครับ กล่าวว่าคำตอบอยู่ในพระสูตรฉบับหลวงนะครับ ว่าด้วยคัมภีร์มหาปรุษ32 ประการที่ได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์นะครับ มีอภินินเนโต แปลว่าทรงมีพระเนตรสีเขียวอมดำสนิทอย่างยิ่ง ช่างนะครับที่ทำการปั้นพระเจ้าตาเขียวนี้นะครับ จึงมีความเข้าใจในคัมภีร์มหาบุรุษลักษณะ 32 ประการอย่างลึกซึ้ง พุทธศิลป์นะครับของพระเจ้าตาเขียวนะครับยังเป็นข้อถกเถียงอยู่นะครับว่าเป็นยุคหริภุญชัยหรือล้านนา ซึ่งนะครับมันก็คือความสวยงามนะครับของประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะครับ ที่ต้องถกเถียงหาข้อสรุปกันต่อไป เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับขอทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ